และตามด้วยขบวนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากจังหวัด
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ค่ะ
ขบวนยักษ์คุจากอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ
ครับ
และสำหรับผู้ที่เข้าร่วมขบวนแห่ยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญในวันนี้นะคะนำโดยท่านอุไรรัตน์น้อยสุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และท่านเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เอ้ยขออภัยค่ะท่านน่าจะได้ย้ายแล้วนะคะ <laughs> ท่านเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะท่านประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการอำนาจอำนาจเจริญนะคะและก็วัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะคุณวิสูตรดวงสิมาพันจ่าเอกสุวรรณห้องแซงนายอำเภอชานุมานพร้อมทางดรจิราพรพรหมมหาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
Ladies and gentlemen, and the cultural exchange from Amnat Charoen province, our neighboring city, the Giant Kneeling Yak Festival in Amnat Charoen is a unique event held to honor guardian spirits, Yak Tamaku, in term Yakku translate a kneeling giant. The festival takes place on the first day of Sunday, March, Chanuman Sub-District, Amnat Charoen.
สำหรับขบวนยักษ์คุนะครับประเพณียักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญ มีหม่องเดียวในโลกนะครับจัดขึ้นมาเพื่อระลึกถึงยักษ์ธรรมคุปนะครับที่คอยปกปักรักษาพี่น้องแถวแถวหิมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับคำว่ายักษ์คุมาจากคำว่ายักษ์คุกเข่านะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงวันศุกร์วันเสาร์แรกนะครับของเดือนมีนาคมอยู่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับอยากให้พี่น้องอุบลเฮาไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปเที่ยวน้ำกัน